สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 15 นะครับผม สำหรับวันที่ 15 แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 2 นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมสายวิ่งสายรูดมา 01 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ และก็รอบพิเศษ สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม จะได้ 93 แล้วก็ 35 ในรอบ VIP นะครับผม แอดมินจะคัดลงกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ VIP นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม TEE 2526 แล้วก็ขีด เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 16 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม นี่ แอดมินจะให้อยู่ที่ 2 กับ 4 2 จะมี 2 1 2 3 2 5 2 6 แล้วก็ 28 สำหรับ 4 นะครับผม 4 มี 4 1 4 3 4 5 4 7 แล้วก็ 48 สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น 65 สำหรับเบิ้ลมี 11 22 44 55 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 621 025 341 แล้วก็ 043 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ